สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักของครูใหม่ทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองเรานะคะไม่ปกติเนื่องจาก สภาวะของโรค โควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะซึ่งช่วงนี้นักเรียนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันนี้ครูใหม่ก็จะมา สอนนะคะในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ที่นักเรียน ได้เรียนไปแล้วแหละบาง สมบัติจำได้ไหมว่าสมบัติอะไรที่นักเรียนได้เรียนไปแล้ว อ่าความอะไร ความแข็งนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ครูใหม่จะมาทบทวนในเรื่องของความแข็งให้นะคะแล้วก็จะมี สมบัติต่างๆอีกสามสมบัติ นะจ๊ะมาให้นักเรียนได้ เรียนกันแล้วก็จะมีใบงานตอนท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวครูใหม่ขอชี้แจงแบบนี้ก่อนว่า โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าใบงานให้ทำทั้งหมดสามอาทิตย์ นะคะจะมารับได้ในทุกวัน จันทร์นะคะทุกวิชาเลยแล้วพอจันทร์ต่อไปนักเรียนก็เอาใบงานที่ครูเนี่ยได้แจกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเอามาคืนมาส่งคืนแล้วก็รับใบงานของอาทิตย์ถัดไปต่อประมาณนี้เหมือนคราวที่แล้วเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปการสอนออนไลน์อาจจะไม่ได้มีทุกสัปดาห์นะคะ แล้วแต่คุณครูผู้สอนนะจ๊ะอันนี้ก็ติดตามในรายวิชานั้นๆต่อไปเข้าใจตรงกันนะลูกนะ อ่ะโอเค เริ่มหรือยัง พร้อมยังลูก ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะไปกันเลย อ่ะเรื่องแรกเลย ความแข็งของวัสดุก่อน คุณสมบัติแรก คืออะไรครูหมายทบทวนให้คือ อ่าเป็นสมบัติของวัตถุที่มีความทนทานต่อแรงอะไรคะขูดขีดใช่ไหม อ่าถ้าเราเอาวัตถุสองอันมาขูดกันถ้าวัตถุอันไหนมีรอยวัสดุอันไหนมีรอยเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าวัสดุอันนั้นแข็งมากหรือแข็งน้อยกว่าอีกอันหนึ่ง มีรอยก็ต้องเป็นไงคะแข็งน้อยกว่าอันไหนถ้าไม่เกิดรอยก็จะแข็งมากกว่าแต่ถ้าไม่เกิดรอยทั้งคู่ก็จะทำไมคะ ทำไมคะ มีความแข็งเท่ากัน นะคะเอามาดูตัวอย่าง วัตถุหรือว่าสิ่งของที่มีสมบัติทางกายภาพด้านความแข็งก็พวกโลหะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโต๊ะโลหะรถยนต์นะคะกระเบื้องมุงหลังคา นะจ๊ะ คุณสมบัติต่อไปคือสมบัติของ ความยืดหยุ่น อ่ะก็คือเป็นสมบัติเมื่อเราดึงเราบีบ เรายืดออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถ กลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อเราหยุดแรงกระทำ นะคะเช่นเหมือนมีผู้ชายคนนี้เขากำลังอะไรออกกำลังกาย ดึง เขาเรียกอะไรครูหมายเรียกไม่ถูก เหมือนที่ออกกำลังกายชนิดหนึ่งเนี่ยเอาดึงออกมาปุ๊บ แล้วมันก็ยืดกลับเหมือนเดิมเป็นการบ่งบอกว่าครูใหม่เนี่ยชอบออกกำลังกายมากเลยไม่รู้จักเลย <laughs> นะจ๊ะก็คือเอาเป็นว่าเป็นที่ออกอุปกรณ์เอาไว้ออกกำลังกายชิ้นนึงแล้วกันพอเรายืดออกไปแล้วแหละมันก็สามารถทำไมคะดึงไม่ใช่ดึงสิกลับมาสู่สภาพเดิมได้นะคะ อ่ะ ยกตัวอย่าง วัสดุที่มีความยืดหยุ่นอะไรบ้าง ลูกโป่งยางอะไรเงี้ยลูกดึงออกมาก็ยืดได้ลูกบอล ไม่ใช่หนูไปยืดลูกบอลนะคือเหมือนว่าถ้าเราลูกบอลมันแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอาวัสดุนั้นอะมายืดได้นะจ๊ะ ยางลบ หนังยางสายยางอย่างเงี้ยก็มีความยืดหยุ่นนะลูกนะ หรือ ยางรถยนต์อะไรก็ตามที่มันเป็นยางๆเนี่ยมันมีสภาพความยืดหยุ่นทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันจะยืดหยุ่นมากหรือว่ายืดหยุ่นน้อยก็แล้วแต่สภาพ ของยางชนิดนั้นๆนะคะ อ่ะต่อไปสภาพที่สาม การนำความร้อนของวัตถุ อะไรเนี่ยมีกระทงกระทะมาด้วยถ้าเรียนตั้งใจเรียนในห้องครูใหม่เคยเกริ่นกันแล้ว ถ้าเรียนจำได้นะคะก็คือการนำความร้อนของวัสดุเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ สามารถถ่ายโอนความร้อนผ่าน วัตถุนี้ได้ นะคะซึ่งเราเนี่ย จำแนก ออกเป็นสองประเภท ก็คือ ตัวนำความร้อนวัสดุวัสดุที่นำความร้อนได้ดีเนี่ยเขาจะเรียกว่าตัวนำความร้อน เช่นกระทะเห็นไหม ที่ครูใหม่เคยยกตัวอย่างถ้าครูใหม่จะต้มน้ำครูใหม่เอาน้ำใส่หม้อ แล้วก็จุดไฟใช่ไหม น้ำมันเดือดได้ใช่ไหมคะเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันผ่านตัวหม้อที่มันเป็นโลหะถูกไม่ถูก แล้วที่ครูใหม่ยกตัวอย่างว่าเอ้าครูใหม่ไม่อยากไอ้นี่หม้อครูใหม่อยากให้น้ำร้อนเร็วๆครูใหม่จุดไฟแล้วเอาน้ำไปไว้ตรงไฟได้ไหมน้ำมันจะร้อนไหมลูกก็ไม่ร้อนมันก็ดับสิถูกไหมอ้าวมันก็จะต้องมีอะไรคะตัวตัวที่เป็นตัวนำความร้อนขึ้นมานะจ๊ะอันเนี้ย กระทะตัวกระทะตรงนี้ลูกมันจะเป็นตัวนำความร้อน ก็คือเป็นวัสดุที่ความร้อนเนี่ยผ่านได้ดีเลยใช่ไม่ใช่ อ่ะต่อไปทีนี้มาดูด้ามจับ ถ้ายังจำได้ด้ามจับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกพลาสติกใช่ไหมอ่ะหรือไม่ก็บางกระทะบางชนิดก็จะเป็นพวกไม้ด้วยใช่ไหมอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าฉนวนความร้อนฉนวนความร้อนคือวัสดุที่ความร้อนเนี่ย ผ่านไม่ได้หรือผ่านได้นั่นแหละแต่ว่าผ่านได้ไม่ดีเท่าตัวนำความร้อน นะจ๊ะเหมือน ถ้าเขาเอาตัวโลหะเนี่ยตัวนำความร้อนเอาไปทำด้ามจับนักเรียนเวลานักเรียนจะทอดไข่อ่ะเออ โอ้ยไข่สุกแล้วอ่ะจับปุ๊บ ร้อนไหมล่ะ นักเรียนไม่ต้องจับไปทั้งมือหรอกแค่นักเรียนเอาเอาเอามืออะ ไปไปโดนมานิดนึงอ่ะก็ทำไมคะสะดุ้งแล้วถูกไหมเพราะผิวหนังของเราเนี่ยมันมันมันไม่ได้หนามากมันก็แข็งไม่ใช่แข็งสิมันบอบบางนะคะมันไม่ได้ทนทานอะไรขนาดนั้นพอเราเจอความร้อนเนี่ยก็จะเจ็บ ก็จะแสบใช่ปะล่ะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างของตัวนำความร้อนกับฉนวนความร้อนนะคะอันนี้คือคุณสมบัติของการนำความร้อนนั่นเอง ต่อไปคุณสมบัติที่สี่ นำความร้อนและ ต่อไปก็จะเป็นการนำไฟฟ้าของวัสดุ เป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุชนิดนั้นๆได้นะจ๊ะจะจำแนกเป็นสองประเภท สองประเภทเหมือนเหมือนอ่าอะไรล่ะ ตัวนำความร้อนเลย อ่ะทีนี้ เป็นอะไรบ้าง เหมือนกันเลยลูกวัสดุที่นำไฟฟ้าได้เราก็เรียกว่าตัวนำไฟฟ้าก็คือยอมยอมให้ ไฟฟ้ามันผ่านเช่นปลั๊กไฟเนี่ย ตัวที่เป็นเหมือนเหมือนเป็นตัวเสียบอ่ะอ่ะเป็นปลั๊กตรงเนี้ย เขาจะทำมาจากโลหะใช่ไหมคะเพราะว่ามันยอมให้ไฟฟ้านั้นผ่านได้ อ่ะแต่ถ้าตรงนี้เป็นสายลูก เขาจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าคือไม่ยอมให้ไฟฟ้าผ่านได้เลย คือไม่ใช่ คือตรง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 เส้นตรงเนี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า เป็นสายไฟอยู่เป็นเป็น เป็นทางที่ยอมให้สายไฟอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือคือคือคุณหมายจะบอกอย่างนี้ว่า ข้างนอกเนี้ยมันทำมาจากฉนวน เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นเป็นยางใช่ไหมแต่ข้างในอ่ะมันก็เป็นเหมือน ลวดทองแดงทองแดงนั่นแหละแต่ถ้า เขาไม่เอาพวกฉนวนไฟฟ้ามาหุ้มเหมือนนักเรียน นักเรียนจะได้รับอันตรายไหมถ้าสมมติว่านักเรียนไปเสียบปลั๊ก ไฟช็อตไหม ช็อตใช่ไหมเขาก็เลยจะต้อง เอาพวก พลาสติกตรงเนี้ย เอามาหุ้มไว้ หรือว่าเอายางเนี้ยมาหุ้มไว้เพื่อที่จะเป็นฉนวนไฟฟ้าเพื่อเวลาที่เราไปจับหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่โดนไฟฟ้าช็อตหรือว่าไฟฟ้าดูด นะคะอันนี้คือฉนวนไฟฟ้าอย่างที่ครูใหม่ยกตัวอย่าง เวลานักเรียนมือเปียกหรือว่าอะไรเงี้ยน้ำเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีเหมือนกันนะ เออเวลาน้องอาบน้ำใหม่ๆเอาเอามือไปจับปลั๊กจับอะไรไปเสียบ น้องอาจจะเกิดอันตรายได้นะอันนี้ไม่แนะนำให้ทำเลยเป็นห่วง นะคะนอกจากโควิดจะอันตรายแล้วเนี่ยอันนี้ก็อันตรายยิ่งกว่าโควิดอีกนะ เออก่อนจะทำอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเช็ดมือให้แห้ง แล้วคุณแม่บอกว่าโหยโควิดต้องล้างมือบ่อยๆถูกนักเรียนล้างมือบ่อยๆแต่มือนักเรียนยังไม่แห้งเลยนักเรียนเอามือไปจับปลั๊กแล้วไปเสียบ โควิดไม่ต้องถึงตัวนักเรียนหรอกนักเรียนโดนไฟช็อตไฟดูดจบเลยทีนี้ ไม่เอานะคะด้วยความเป็นห่วง เช็ดมือให้แห้งก่อนก่อนที่จะไปจับปลั๊กหรือว่าเสียบปลั๊กอะไร นะจ๊ะอันนี้ในเรื่องของการนำไฟฟ้า อ่ะก็จบแล้ว คุณสมบัติหรือว่าสมบัติทางกายภาพของวัสดุมีสี่อย่างนั่นคือความแข็ง ความยืดหยุ่นการนำความร้อนแล้วก็การนำไฟฟ้าของวัสดุใช่ไหมลูก เนื้อหาก็จบแล้วง่ายมากเลย <laughs> ตอนช่วงนี้ก็ถ้าคิดถึงครูใหม่ก็ดูครูใหม่ผ่านหน้าจอไปก่อนเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ นักเรียนก็ต้องอย่างที่ครูใหม่บอกไปต้นคลิปต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยนะคะถึงว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ห่างกันแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีเขาเรียกว่า เทคโนโลยีนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้มาอยู่ใกล้กันได้ถึงจะไม่ได้ เจอกันจริงๆเราก็เจอกันผ่านหน้าจอไปก่อนนะคะครูใหม่ก็อยู่ห่างอย่างห่วงๆนักเรียนทุกคนนั่นแหละนะจ๊ะด้วยความห่วงใยจากครูใหม่ค่ะอย่าลืมทำใบงานแล้วนำมาส่ง แล้วเจอกันช่วงที่โควิด มันคลี่คลายหรือว่ามันหมดไป นะจ๊ะดูแลตัวเองด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย